จัดงามๆจัดงามๆแบบนี้ จัดมาดีส้มสองพันครับดอกนี้ ขอดูทรงดอกนี้โอ้โหแบบนี้พอดี กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็กลับมาเจอกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เฮียก็ยังอยู่กันกับเกมพี่วัวทองของเรานะครับก็ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจที่จะร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่ม Telegram นะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาโอเคไปครับลุย มาสำหรับพี่วัวของเราวันนี้กับทุนเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะเพื่อนๆไปฮะโอ้โหโอเคสวยครับเออ มามามาสวยอยู่สวยอยู่ เออดอกนี้มาแตกนอกไปนะเพื่อน มา ถือว่าเปิดได้สวยครับโอ้โหดอกนี้สองร้อยห้าสิบครับ ไปฮะลุยกันต่อยี่สิบรอบแล้วก้อนทองมาโอเคดอกนี้มาอีกหกสิบฮะ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิพี่วัวก็มาดิโอเคโดดแรกมาแล้ว มาฮะมาฮะ ว่ายังไงอือหือยังนะยังนะ มาไหม ประทัดว่ายังไง ประทัดโอ้โหไอสัตว์เอ้ย เหงาเงาไป <laughs> โอ้โหเชี่ยนี่สองแถวเฉย เออเอาดิประทัดมาอีกสามร้อยนะถึงไหม จบนี้จบนี้ถึงไหมสามร้อยโดสุดท้ายไม่มาด้วยโอ้โห โอเคไม่เป็นไรฮะเพื่อนยังดีที่ได้ขยับไม้อยู่นะมา ไม้สิบบาทนะครับ ไปฮะ ลุยกันต่อลุยกันต่อ มาดีโอเคดอกนี้โดดที่สองยังไม่มานะ ไปฮะลุยต่อ ก็ยังไง โอ้โห อีกสิบรอบโอ้โหไหลยาวจัด มาดีโดดที่โดดที่เท่าไหร่วะ โดดแรกหรือเปล่าโดดที่สอง มา โอ้โหประทัดอีกแล้ว ประทัดโอ้โหไอเชี่ยเกือบได้แถวเดียว โอ้โหถ้าได้แถวเดียวนี่ชิบหายเลยนะเออซองแดงมา ซองแดงมาโอเคโอ้โหดอกนี้หนึ่งพันครับ เอามาดี เฮ้ยไม่ธรรมดานะ เออดอกนี้ไหลไปที่หนึ่งพันนะเพื่อน โอเค ไปครับลุยต่อครับอีกเก้ารอบ มาดิสามบาทก็เอาหมดแหละอือดอกนี้หกบาทเอาหมดแหละเออ โดดไหมล่ะโดดต่อเลยไหมโหไม่โดดว่ะ โอเค รอบสุดท้ายเรียบร้อยไปฮะ มา ไปที่ไม้ยี่สิบบาทนะครับเอ้ยไม้สี่สิบเออเพราะว่ามันหนึ่งพันโอ้โห ไปฮะลุย มาดอกนี้ยี่สิบสี่บาทครับโอ้โหลุยกันต่อครับ โอ้โหดอกนี้แปดสิบ ไปฮะอีกยี่สิบรอบ โอ้โหดอกนี้ก้อนทองมานะ อู้หกก้อนนะเพื่อน เย็ดโด พันหกครับดอกนี้โอ้โหเอาเรื่องจัด ไปครับลุยกันต่ออีกสิบห้ารอบเพื่อนๆส้มมาดอกนี้ยี่สิบโอ้โห มาจะถึงสามหรือเปล่า ขอสักโดดได้ไหม ขอสักโดดขอสักโดดโอ้โหไอ้เชี่ยโอ้โหเรียบร้อยฮะโอเคบวกขึ้นมาอีกห้าร้อยกว่านะเพื่อนๆไปลุยกันต่อครับอยู่ที่ไม้สี่สิบนะครับ มาดี ก็มาดีน้องๆ โอ้โหโอเคดอกนี้มาอีกห้าก้อนครับ อ่ามา หนึ่งพันสองร้อยครับผม ไปฮะลุยต่อจะถึง สามพัน หรือเปล่าหรือว่าจะไป ห้าพัน เลย มาลุ้นกันหน่อยดอกนี้อีกหนึ่งร้อย แล้วยังไม่โดดวะเกินไป เออดอกนี้ร้อยยี่ครับ มาอีกสี่สิบ โอ้โหเรียบร้อยฮะบวกมาอีกประมาณห้าร้อยเหมือนเดิมนะเพื่อนไปต่อครับอือหือ มาสักโดดเธอขอร้องเออ มา งามๆจัดงามๆ จัดงามๆจัดงามๆแบบนี้ จัดมาดีส้มสองพันครับดอกนี้ เอาเรื่องฮะ มา สวยงามครับเพื่อนดอกนี้ โอ้โห สองพันครับ โอเค แหม เมื่อกี้บวกมาทีละห้าร้อย ห้าร้อยนะ รอบนี้มา สองพัน เลยนะ สามพัน ละ โอเค สามพันเก้าร้อย แล้วเกือบ สี่พัน แล้ว มาลุ้นกันว่าจะถึงห้าเลยหรือเปล่า แต่จังหวะนี้หมุนยังไม่หยุดสักที เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยฮะ ไปยาวๆ ไปแล้ว โอ้โห หยุดแล้ว โอเค มา จัดต่อครับ อีกยี่สิบรอบ โอ้โห เริ่มหมุนนานว่ะเพื่อน เออ อย่าลืมบอกว่าตอนนี้เฮียเล่นสองทุ่มนะเพื่อนก็โหบอกเลยว่า สองทุ่มแบบนี้นะ เวลาแบบ คนแบบกำลังแบบถล่มเล่นกันเลยนะ มันก็จะหน่วงหน่วงหน่อยนะ โอ้โห โอเค มา โดดมาแล้วอีกหนึ่งรอบไม่รู้ว่าโดดที่เท่าไหร่แล้วนะ ไปฮะ มา ประทัดก็เอา ประทัดก็ได้ โอ้โห แต่แบบนี้ไม่เอาได้ไหม <laughs> โอ้โห ขาดตัวเดียว ร้องฮะ โอเค ยังดีที่ได้ปรับไม้อยู่นะเพื่อนมา ไม้แปดสิบครับผม ไปฮะ ลุยสามสิบรอบเหมือนเดิมนะ มาดิ ก็มาดิ มาดิ โอเค ดอกนี้ร้อยหกสิบ ไปต่อครับ จัดกันต่อเลย โอเค ดอกนี้ร้อยยี่ มา มาอีกแปดสิบฮะ ยังไง ประทัดมาอีกเก้าสิบหกบาท โอ้โห เรียบร้อยฮะ เหลืออยู่พันหก โอเค โดดมาอีกแล้วนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าโดดที่เท่าไหร่แล้ว น่าจะโดดที่สี่หรือเปล่า ยังไงก็ขอคูณสิบเถอะ ขอร้อง ขอร้อง มันจะได้พุ่ง ขอร้องจะได้ปรับไม้ โอ้โห อย่านะ เออ สวย มา โอ้โห ย้ำมาแบบนี้กูโดนแน่นอน กูโดดแน่นอน โอเค แต่ก็ยังดีนะ เพื่อนได้ได้ตั้งเก้ากล่องนะ เออ ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ มา เท่าไหร่วะ ขอแค่ ขอแค่ถึง ห้าพัน อ่ะ จบรอบเนี้ยก็สวยแล้วนะ มาดอกนี้ สามพันหกร้อย ครับ ของเก่าอีก โอเค ห้าพันหนึ่งร้อย นะ ได้ไหม โอเค โอ้โห ส้มมาช่วยชีวิตดอกสุดท้ายเพื่อน โอเค ได้ขยับไม้อยู่ หืม มา ไม้สองร้อยฮะ สามสิบรอบไปดิ โอ้โห เฉียดฉิวเลยว่ะเมื่อกี้ โอ้ ดอกนี้ก้อนทองมา สองพัน ครับ ไปกันต่อเลยนะ ไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อเลยก้อนทอง ไอ้กล่องทองมาดอกนี้อีก สองพัน ครับ ก็มาดี ก็มาดี ซองแดงดอกนี้ สี่ร้อย ฮะ ส้มมาอีก สองร้อย เออ ว่ากันไป ยังไง เฮ้ย เบรกก่อน เบรกก่อน เออ เบรกแบบนี้ โอ้โห ก็ยังชั่วนะ ก้อนทองห้าก้อนเพื่อน เอ้ยโอเคหกพันนะมาลุ้นดีกว่าว่าจะจบหมื่นหรือเปล่านะ อือหือ มาดีดอกนี้ได้อยู่โอ้โหแบบนี้ได้ลุ้นนะเรียบร้อยได้อยู่ไม้สี่ร้อย โอ้โหโดดด้วย อ่าแต่แต่ยังไงก็จบหมื่นอยู่แล้วเพื่อน ถ้าดอกนี้เข้าสวยนะขอดูทรงก่อนขอดูทรงดอกนี้ก่อนขอดูทรงดอกนี้โอ้โหแบบนี้พอดีกว่าเพื่อนขอไม่ไปต่อแล้วนะ โอ้ ตอนแรกกะว่าจะเล่นไม้สี่ร้อยนะแต่ว่าโอ้โหมาขนาดนี้แล้วเลิกเลยดีกว่าเออ ได้แล้วรีบหนีนั้นเพื่อนเอออย่าไปเล่นต่อนะ เออเอาที่แบบเราพอใจนะเพื่อนได้เท่าไหร่แล้วก็รีบหนีนะ อย่าไปเล่นต่อนะเพื่อน ย้ำเลยนะว่าอย่าไปเล่นต่อนะอย่าไปกดต่อนะได้แล้วรีบหนีนะ โอ้โหปิดสุดดอกสุดท้ายมาสองหมื่นนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอเค ก็จบสวยเลยนะเพื่อนตอนแรกเรากะจะไปเล่นไม้สี่ร้อยเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะก็จบไปที่ สามหมื่นสองร้อยเก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนกับคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าจะดีก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ